แรนดอมไพ่หนึ่งใบว่าไพ่อยากจะทักทำนายอะไรกับคุณ ใบนี้เลยครับเขากระเด้งออกมาเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือข้อความที่ไพ่จะบอกคุณถ้าหากว่าคุณเปิดเจอคลิปนี้ในช่วงเวลากลางวันนะครับไพ่ใบนี้กำลังส่งสัญญาณถึงคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังจะตั้งใจทำเพื่อครอบครัวนะครับสิ่งนั้นน่ะจะสำเร็จสำเร็จผลได้ในเร็ววันนี้นะครับแต่มีข้อเสียนิดหน่อยนะครับว่าคุณจะต้องมีความมั่นคงแล้วก็ไม่หวั่นไหวนะครับไปกับคำพูดของคนอื่นครับสำหรับใครที่พบคลิปนี้ในช่วงเวลากลางคืนนะครับไพ่ใบนี้กำลังส่งสัญญาณบอกคุณว่าใครที่โสดกำลังรอเนื้อคู่คุณมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ในเร็ววันนี้ครับและที่สำคัญเลยครอบครัวของคุณกำลังจะมีข่าวดีถึงคุณและข้อควรระวังสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ในเวลากลางคืนนะครับให้คุณระวังนะครับในการรับประทานอาหารมื้อดึกเกินไปนะครับเป็นคำเตือนในเรื่องของสุขภาพสำหรับใครที่ได้เปิดไพ่ใบนี้นะครับในช่วงเวลากลางคืนเห็นไหมครับว่าไพ่หนึ่งใบสามารถที่จะอ่านออกมาได้ทั้งข้อดีและข้อควรระวังถ้าหากว่าคุณอยากที่จะมีความรู้ในเรื่องของศาสตร์ของไพ่ยิปซีอย่างลึกซึ้งนะครับสามารถที่จะมาเรียนรู้ด้วยกันได้ที่ชะตากับผมภูริต The Tarot Therapist ครับ